The Codex ในวันนี้จะเป็นคลิปข้อมูลของสิ่งของหรืออาวุธในซีรีส์การ์ตูนเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งก่อนจะไปรับชมข้อมูลของอาวุธพวกนี้เนี่ยผมขอทุกท่านคนละ1ไลค์หรือถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็สามารถกด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งเอาไว้ได้ ถ้าใครพร้อมแล้ว ผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปสรุปข้อมูลของ Adventure Time ดาบต่างๆของฟินตั้งแต่ต้นจนจบ บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง ฟิน มนุษย์ฟิน หรือฟิน the Human ฟินเขาเป็นตัวละครหลักตัวหนึ่งครับในซีรีส์การ์ตูนที่ผมชื่นชอบมากอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ The Adventure Time ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยคร่าวๆมันก็จะเกี่ยวกับฟินครับมนุษย์คนเดียวภายใน Land of Ooo ที่ต้องร่วมผจญภัยไปกับคู่หูของเขาเจคสุนัขสีเหลืองที่สามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์เป็นอะไรก็ได้ตามใจนึก ทั้งสองต้องช่วยกันทำลายแผนชั่วของ Ice King และคอยขจัดภัยอันตรายต่างๆที่เข้ามาภายใน Land of Ooo นั่นก็เป็นเรื่องย่อแบบย่อโคตรๆนะครับเท่าที่ผมจะคิดได้ ดูผิวเผินแล้ว The Adventure Time เนี่ยก็อาจจะเหมือนกับการ์ตูนผจญภัยปราบวายร้ายธรรมดาธรรมดาเรื่องหนึ่งครับ แต่เนื่องจากการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันได้จบไปแล้ว และมันมีด้วยกันถึง 10 ซีซั่นรวม 283 ตอนด้วยกัน เชื่อผมเถอะครับเนื้อเรื่องของ Adventure Time เนี่ยมันลึกมากกอไก่18ล้านตัว มีตั้งแต่สงครามนิวเคลียร์ ตัวตนของธาตุต่างๆ ตัวตนของความชั่วและความดี Cosmic Being ไปยันพหุจักรวาล เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่า Adventure Time เป็นการ์ตูนละลายสมองธรรมดาธรรมดาเนี่ย ผมก็บอกเลยนะครับว่าคุณคิดผิด คลิปสรุปข้อมูลในวันนี้เนี่ยจะยังไม่ใช่เนื้อเรื่องของ The Adventure Time นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเนื้อเรื่องของ The Adventure Time เนี่ยมันลึกมาก ผมก็เลยถือโอกาสเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ง่ายๆก่อนนะครับ นั่นก็คืออาวุธที่ฟินตัวละครหลักของเราเนี่ยใช้ตลอด 283 ตอนด้วยกัน มาเริ่มกันที่เล่มแรกครับ Scarlet Scarlet ถือได้ว่าเป็นดาบ iconic นะครับ ถือได้ว่าเป็นดาบเล่มหลักของฟินเลยก็ว่าได้ครับ เนื่องจากมันเนี่ยเป็นดาบที่ฟินนั้นใช้มากที่สุด บ่อยที่สุดในช่วงซีซั่นที่ 1 และ 2 แต่มันก็ไม่ใช่ดาบที่ดีที่สุดครับ Scarlet นั้นมีลักษณะเป็นดาบที่มีตัวใบดาบเนี่ยเป็นสีทอง ด้ามจับสีดำอมน้ำเงิน ซึ่งตรงส่วนใบดาบเนี่ยจะมีลักษณะที่ค่อนข้างบ่งบอกถึงการใช้งานดาบเล่มนี้ของฟินมากครับ เนื่องจากฟินนั้นเขาไม่ใช่คนที่รักษาของมากเท่าไหร่นะครับ แถมยังเป็นคนที่ค่อนข้างจะเต็มที่กับทุกๆอย่างด้วย ใบดาบของสกาเลตเนี่ยจึงมีลักษณะที่แหว่งสกปรกบิ่น และตัวด้ามจับเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่ามากแล้วด้วย แต่ในตอน Business Time ที่ฟินได้ไปเจอกับเหล่านักธุรกิจที่ถูกแช่แข็งนั้น ฟินได้ช่วยเหล่านักธุรกิจออกมาจากน้ำแข็งครับ มันเลยทำให้เหล่าคนพวกนั้นเนี่ยเห็นฟินเป็นนายจ้าง และคอยดูแลเขาทุกอย่างรวมถึงดาบสกาเลตของเขาด้วย นักธุรกิจพวกนั้นได้ทำการลับคมทำความสะอาดให้กับดาบของเขาจนทำให้สกาเลตดูเหมือนใหม่อีกครั้ง แต่เนื่องจากนักธุรกิจพวกนั้นเนี่ยทำตัวค่อนข้างที่จะไม่ดีครับ ฟินก็เลยหาทางแช่แข็งพวกเขาอีกครั้งหนึ่งและส่งเขาออกไปจาก Land of Ooo มันเลยทำให้ดาบสกาเลตของเขาเนี่ยกลับมาอยู่ในสภาพเก่ากึกอีกครั้งหนึ่ง แต่มันก็มีอยู่ตอนตอนหนึ่งครับที่ดาบสกาเลตของเราเนี่ยได้ถูกเสริมแกร่งด้วยพลังที่เกินกว่าจินตนาการ ในตอน The Real You ฟินนั้นต้องทำการส่งประกวดผลงานครับที่จะทำให้คนที่เขาชอบเนี่ยปลื้มและภูมิใจ ให้ทุกท่านนึกถึงการแข่งขันประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์นั่นแหละครับ แต่ฟินนั้นเขาไม่ใช่คนที่ฉลาดสักเท่าไหร่นะครับ ฟินเลยไปหาตัวช่วยครับที่ทำให้เขาฉลาดขึ้น มันเป็นแว่นตาครับที่พอใส่แล้วเนี่ยจะได้รับความรู้ทุกอย่างในโลก ฟังดูเหมือนจะดีนะครับ แต่พอใส่ไปแล้วเนี่ยเมื่อความรู้ทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาเนี่ยมันก็เลยทำให้ฟินเนี่ยบ้าไปชั่วขณะ ในตอนที่ฟินกำลังบ้านั้น ฟินเขาได้สร้างเครื่องเป่าฟองสบู่ขึ้นมาครับ ฟังดูอาจจะธรรมดาใช่ไหมครับ แต่มันเป็นเครื่องเป่าฟองสบู่ที่สามารถเลือกได้ว่าจะเป่าฟองสบู่ออกมาเป็นกี่มิติก็ได้ ฟินเขาก็ทดลองไปเรื่อยๆครับ ตั้งแต่ฟองสบู่2มิติ ฟองสบู่ธรรมดาที่เป็นฟองสบู่3มิติ จนไปถึงฟองสบู่4มิติ ที่ดันทำให้เกิดหลุมดำขึ้นมา ฟินเนี่ยเขาก็เลยนำดาบสกาเลตของเขาใส่ไปในเครื่องเป่าฟองสบู่ มันได้ทำให้ดาบของเขากลายเป็นดาบ4มิติ เขาเลยใช้มันทำลายหลุมดำที่เขาได้สร้างขึ้นมา ซึ่งในจังหวะที่เขาสามารถทำลายหลุมดำได้แล้วมันได้เกิดระเบิดขึ้นครับ และระเบิดนั้นมันได้ทำการส่งดาบสกาเลตของเขาเนี่ยหายเข้าไปในป่า Forest Candy และนั่นก็เป็นตอนสุดท้ายครับที่เราได้เห็นดาบสกาเลต ดาบเล่มต่อไปเนี่ยเป็นดาบที่ฟินเนี่ยใช้หลังจากที่เขาทำสกาเลตหายครับ มันเป็นดาบไม่มีชื่อครับ ใบดาบเป็นดาบสองคมที่มีสีขาวอมชมพู ส่วนด้ามดาบเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับรากไม้ และเพราะด้ามดาบที่มีเอกลักษณ์แบบนี้ครับ มันจึงถูกเรียกว่า Root Sword และมันเป็นดาบที่ฟินเนี่ยได้ใช้ตั้งแต่ซีซั่นที่ 2 เป็นต้นมาครับ ไปจนถึงซีซั่นท้ายๆเลย Root Sword โผล่มาครั้งแรกในตอน Mystery Train ครับ ที่ฟินกับเจคเนี่ยต้องร่วมมือกันไขปริศนาฆาตกรรมบนรถไฟ ประมาณ Murder on the Orient Express ของ Agatha Christie นั่นแหละครับ แต่ตอนจบนั้นดันปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดันเป็นแผนของเจคครับที่ต้องการจะเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับฟิน ดาบเล่มนี้ครับปรากฏออกมาหลายตอนมากครับ เช่น Belly of the Beast ที่ฟินเนี่ยใช้สู้กับสัตว์ประหลาด หรือตอน Mortal Recoil ที่เขาใช้สู้กับ Ice King แล้วก็ตอนอื่นๆอีกเยอะเลยแหละครับ ดาบเล่มที่ 3 Demon Blood Sword ฟินเขาได้ดาบเล่มนี้มาเป็นของขวัญในตอน Dash Dungeon ครับ มันเป็นตอนที่โจชัวพ่อบุญธรรมของฟินเนี่ยต้องการให้ฟินแข็งแกร่งขึ้น เขาจึงได้สร้าง dungeon ขึ้นมาครับ และในห้องสุดท้ายเนี่ยมันก็มีดาบ Demon Blood Sword ปักอยู่ โจชัวบอกว่าดาบ Demon Blood Sword เนี่ยมันเป็นดาบประจำครอบครัวครับ และเขาอยากให้ฟินเนี่ยเก็บเอาไว้ ซึ่งเมื่อฟินมาถึงห้องสุดท้ายใน dungeon เนี่ยเขาก็ได้ใช้ดาบเล่มนี้จัดการกับปีศาจที่อยู่ด้านในห้องสุดท้ายได้สำเร็จ และได้ดาบ Demon Blood Sword มาครอบครอง ดาบ Demon Blood Sword หรือดาบเลือดปีศาจนั้นมีลักษณะเด่นเลยก็คือมีใบดาบและด้ามดาบเนี่ยเป็นสีแดงล้วนครับ และตัว crossguard เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับกางเขน ดาบเล่มนี้เนี่ยมีความสามารถในการต่อกรกับแวมไพร์ได้ครับ แล้วก็ทนทานต่อไฟได้ด้วย ซึ่งถึงแม้ว่าโจชัวเนี่ยจะบอกว่าดาบเล่มนี้คือดาบประจำครอบครัว แต่แท้จริงแล้วเนี่ยดาบ Demon Blood Sword นั้นมันเป็นดาบที่ปีศาจชื่อคลีโอสร้างขึ้นมาครับด้วยเลือดของเขาเอง เพื่อที่จะจัดการกับโจชัวที่ขังเขาเอาไว้ แต่เนื่องจากความฉลาดของโจชัวครับเขาจึงสามารถไล่คลีโอไปได้ และในตอน Playdate มันได้เกิดเหตุการณ์ที่ฟินเนี่ยจำเป็นต้องทำลายดาบเล่มนี้ทิ้งครับเพื่อคืนเลือดให้กับครีโอเพื่อแลกกับการที่เขาจะไปจาก Land of Ooo แต่ขึ้นชื่อว่าปีศาจครับมันก็เชื่อใจไม่ได้อยู่แล้วคลีโอไม่ทำตามสัญญาที่เขาให้ไว้ เขาได้จับตัวเจคไปเพราะคิดว่าเจคเนี่ยคือโจชัว ซึ่งเพื่อที่จะสามารถจัดการครีโอได้เนี่ยฟินได้ใช้เศษดาบที่เหลือสร้าง Demon Blood Sword ขึ้นมาใหม่ แต่ในคราวนี้ไม่ได้สร้างด้วยเลือดแต่เป็นน้ำองุ่นปลุกเสกฟินได้หลอกให้คลีโอคิดว่ามันคือเลือดปีศาจ และเมื่อตอนที่คลีโอได้ดูดน้ำศักดิ์สิทธิ์เข้าไปนั้นมันได้ทำให้ตัวเขาระเบิดและตายไปในที่สุด ดาบเล่มที่4 Glass Sword ดาบเล่มนี้เป็นดาบที่ฟินใช้แทนดาบ Demon Blood Sword ที่ได้หักไป ซึ่งดาบเล่มนี้ของฟินเนี่ยได้โผล่มาครั้งแรกในตอน Blade of Glass เขาได้มันมาโดยการซื้อจากพ่อมด Glassy Wizard ในราคา $3 ดาบ Glass Sword นั้นเป็นดาบที่มีลักษณะคล้ายกับดาบคาตานะของญี่ปุ่นครับแต่เท่าที่ผมดูมาเนี่ยผมคิดว่าดาบ Glass Sword นั้นน่าจะเป็นดาบสองคมมากกว่า ซึ่งหลังจากที่เขาได้มาไม่นานเนี่ยฟินก็ได้รู้ว่าดาบเล่มนี้เป็นดาบต้องสาปที่คอยตามเจ้าของของเขาและพยายามผูกติดยึดร่างกายของเจ้าของทำให้กลายเป็นหญ้าและหายไป ในตอนแรกฟินพยายามเอาดาบเล่มนี้ไปทิ้งครับแต่มันก็ไม่ได้ผล ดาบหญ้าเล่มนี้เนี่ยมันกลับมาหาเขาทุกครั้งที่เขาทิ้ง ฟินจึงตัดสินใจนำมันไปคืนครับและพยายามไปหาพ่อมดหญ้าเพื่อให้เขาถอนคำสาปให้ ซึ่งระหว่างการเดินทางของฟินเนี่ยฟินเขาก็ได้ใช้ดาบเล่มนี้จนรู้ว่ามันดีขนาดไหน เมื่อในตอนที่เขาไปถึงกระท่อมของพ่อมดหญ้าเนี่ยเมื่อฟินรู้ว่าพ่อมดหญ้าไม่ยอมถอนคำสาปให้เขาเขาจึงช่างมันครับเพราะดาบเล่มนี้เนี่ยก็ไม่ได้แย่อะไร พอฟินเขายอมรับคำสาปของ Glass Sword แล้วเนี่ยมันได้ทำให้เขาสามารถควบคุมเรียก Glass Sword ออกมาได้ตามใจนึก จนกระทั่งในตอน Escape from the Citadel ฟินเขาได้พยายามหยุดแผนการการหลบหนีของอาชญากรผู้จักรวาลครับ ซึ่งผลจากความพยายามนั้นเนี่ยมันได้ทำให้ Glass Sword ที่จากเดิมพันแค่รอบข้อมือเขาเท่านั้นได้เข้ายึดแขนขวาของเขาทั้งแขน เพื่อที่จะได้ทำให้ฟินเนี่ยสามารถหยุดอาชญากรที่กำลังหลบหนีได้ แต่ทว่ามันก็ไม่สำเร็จครับ ด้วยเหตุนั้นมันจึงทำให้แขนขวาของเขาเนี่ยหลุดไปทั้งยวงเหลือไว้เพียงแต่ดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของดาบหญ้าเพียงเท่านั้น และเมื่อวันเวลาผ่านไปดอกไม้ดอกนั้นเนี่ยก็ได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ จนในตอนบรีซี่ดอกไม้ดอกนั้นเนี่ยได้เติบโตจนกลายเป็นแขนขวาให้กับฟินอีกครั้งหนึ่ง แต่จริงๆแล้วแขนขวาที่เขาได้มาใหม่นั้นมันคือแขนที่ทำด้วยหญ้าครับที่ถูกซ่อนไว้ใต้ผิวหนังของเขา แต่สุดท้ายแขนใหม่ที่เขาเพิ่งได้มาเนี่ยก็ต้องขาดไปอีกครั้งหนึ่งครับ มันได้ไปรวมกับดาบเล่มหนึ่งครับและได้กลายเป็นเฟิร์นไป ดาบเล่มที่5 Finn Sword ดาบเล่มนี้เนี่ยจะค่อนข้างพิเศษมากๆเลยนะครับและค่อนข้างจะซับซ้อนด้วยผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้าใครงงต้นกำเนิดของดาบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่าขนาดผมที่ย้อนดูตอนนี้มาประมาณ10กว่ารอบแล้วเนี่ยผมก็ยังงงเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับอย่างที่ผมได้เคยบอกไปนะครับว่า Adventure Time เนี่ยมีเรื่องผู้จักรวาลแล้วก็เวลาเข้ามาเกี่ยวด้วย ในตอน Is That You นั้นฟินเนี่ยเขาได้ทำการห้ามตัวของเขาเองครับเพื่อไม่ให้ตัวเขาเนี่ยไปปลุกเจคที่กำลังนอนหลับอยู่ และได้ทำการสร้างพริสโม Cosmic Being ผู้ที่สามารถให้พรทุกอย่างได้ขึ้นมา หลังจากที่พริสโมได้ตายไปเมื่อตอน Wake Up ซึ่งพริสโมที่เป็น Cosmic Being เนี่ยร่างจริงๆของเขาเนี่ยคือความฝันของชายแก่ที่นอนหลับอยู่บนเตียงครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาได้ตายไปแล้ว แต่ทว่าพริสโมในอดีตนั้นเขาก็ได้วางแผนเผื่อในตอนที่เขาจะตายเอาไว้ด้วยครับ คือมันมี loop ในความฝันอยู่ครับ มันเป็นวังวนที่เจคเนี่ยจะต้องไปนอนบนเตียงและกลายเป็นผู้ให้กำเนิดพิสโมอีกครั้ง แต่พิสโมกับเจคและฟินเนี่ยทั้ง 3 เป็นเพื่อนกันครับ พิสโมเลยสร้างโคตรแผนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เขาให้ฟินเนี่ยปลุกเจคที่สร้างพิสโมในปัจจุบันขึ้นมา และเมื่อฟินปลุกเจคสำเร็จพิสโมในปัจจุบันเนี่ยก็ได้หายไปใช่ไหมครับ จากนั้นพิสโมในอดีตเนี่ยก็ได้รีบพาทั้งสองคนเนี่ยมาซ่อน ก่อนที่เจคที่เป็น loop เนี่ยจะไปนอนสร้างเป็นพิสโมในปัจจุบันขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งในคราวนี้พิสโมในอดีตเนี่ยเขาได้ให้ฟินไปห้ามตัวของเขาที่กำลังจะปลุกเจคครับและทำให้พิสโมในปัจจุบันหายไป ซึ่งพอฟินไปห้ามแล้วเขาไปแตะตัวของเขาเองในอดีตขึ้นมา มันเลยทำให้ตัวของเขาในอดีตเนี่ยได้กลายเป็นฟินซอสที่ให้ฟินในปัจจุบันใช้ และเนื่องจากเจคในอดีตไม่ได้ถูกปลุก มันเลยทำให้พิสโมคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ถ้าฟังแล้วงงเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ขนาดผมดูพากย์ไทยซ้ำๆไปมาเนี่ยยังไม่เข้าใจเลยครับ ฟินซอสเนี่ยพิเศษตรงที่มันสร้างขึ้นมาจากตัวของฟินเองนั่นแหละครับ และเมื่อฟินใช้มันเนี่ยพลังกายของเขาก็จะเพิ่มสูงขึ้นครับจากที่มันสูงอยู่แล้ว ซึ่งในตอน reboot ดาบเล่มนี้เนี่ยได้ถูกกลาซอสที่เป็นแขนให้ฟินในขณะนั้นเนี่ยดูดกลืนทำให้ฟินเนี่ยแขนขาดอีกรอบ และเนื่องจากฟินซอสนั้นมีจิตใต้สำนึกของฟินอยู่กลาซอสที่ได้รวมกับฟินซอสแล้วเนี่ยจึงได้กลายมาเป็นเฟิร์นครับอีกเวอร์ชันหนึ่งของฟินนั่นเอง ดาบเล่มที่ 6 Small Sword ดาบเล่มนี้เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับ rapier ครับ ฟินได้ใช้มันครั้งแรกในตอน Do No Harm ซึ่งเขาเนี่ยได้ใช้มันเป็นดาบหลักหลังจากที่ฟินเนี่ยไม่สามารถใช้ฟินซอสได้ แต่ดาบเล่มนี้เนี่ยก็ได้เสียหายอย่างหนักหลังจากที่เขาใช้มันสู้กับกรุมโบในตอน The Wild Hunt ดาบเล่มที่ 7 ดาบเล่มสุดท้ายของฟิน Night Sword ดาบเล่มนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นดาบสองคมครับ ใบดาบสีขาวอมม่วง ตรงด้ามจับ crossguard มีลักษณะเป็นดวงตา Night Sword นั้นถูกสร้างโดยเปเปอร์มินต์บัตเลอร์พ่อบ้านของเจ้าหญิงบับเบิลกัมที่เป็นพ่อมด เขาได้มอบดาบนี้ให้กับฟิน เพื่อให้เขาคอยปกป้องเธอจากครอบครัวของเธอเอง ซึ่งดาบ Night Sword เล่มนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะทรงพลังมากครับ เนื่องจากตัวมันนั้นมีพลังมนต์ดำจากโลกปีศาจไนโอสเฟียสถิตเอาไว้อยู่ ดาบ Night Sword นั้นยังมีความสามารถในการจับกลุ่มลบล้างพลังของสิ่งอื่นอีกด้วย แถมตรงดวงตาบริเวณด้ามจับนั้นมันยังสามารถทำหน้าที่เป็นเข็มทิศได้ด้วยเช่นกัน และในตอนสุดท้ายในเวลาพันปีให้หลัง ดาบเล่มนี้เนี่ยก็ได้ถูกครอบครองโดยสวีทพีเด็กที่รู้จักกับฟินและเจค ต่อมาจะเป็นดาบรองกันบ้างนะครับ ดาบรองเล่มแรก Steel Sword เป็นดาบที่ฟินใช้ในตอนโมริทุริเทซารุทามัส มันเป็นดาบเหล็กธรรมดาครับที่ฟินเนี่ยได้ใช้สู้ในสนามของไฟคิง นอกจากนั้นดาบเล่มนี้เนี่ยยังโผล่มาในตอน Steel แล้วก็ Something Big อีกด้วย เล่มที่ 2 Aroma Therapy Sword ดาบเล่มนี้เนี่ยโผล่มาครั้งแรกในตอน Slow Love ซึ่งมันมีลักษณะเป็นดาบสองคม ใบดาบสีขาวอมชมพู และตรงบริเวณ crossguard เนี่ยมีอัญมณีถูกฝังเอาไว้อยู่ ซึ่งในตอนแรกดาบเล่มนี้ถูกเรียกว่า Pink Jewel Sword แต่ต่อมาในหนังสือ Adventure Time The Enchiridion Marcy Super Secret Scrapbook ได้บอกชื่อมันเอาไว้ว่ามันคือดาบ Aroma Therapy Sword และมณีที่ถูกฝังอยู่นั้นมันสามารถปล่อยน้ำมันหอมระเหยออกมาทำให้ศัตรูเนี่ยมึนงงได้ เล่มที่ 3 วาคิซาชิ เป็นดาบญี่ปุ่นที่มีใบดาบสีทองครับกระบังดาบสีแดงโผล่มาในตอน Slow Love เช่นเดียวกันกับดาบ Aroma Therapy Sword เล่มที่ 4 Frozen Sword เป็นดาบที่คล้ายคลึงกับ Scarlet เพียงแต่ไม่มีอัญมณีสีแดงโผล่มาครั้งแรกในตอน Fiona and Cake เล่มที่ 5 Sword of the Dead เป็นดาบที่ฟินใช้สู้กับพ่อของมาซิลีนในตอน It Came from the Nightosphere ฟินเขาดึงดาบเล่มนี้ออกมาจากข้างทางครับแล้วก็เข้าช่วยเหลือเหล่าวิญญาณที่พ่อของมาซิลีนเนี่ยดูดเข้าไปหลังจากนั้นเนี่ยก็ส่งเขากลับ Nightosphere ประมาณนรกนั่นแหละครับ เล่มที่ 6 Dual Sword เป็นดาบคู่ที่มีลักษณะเหมือนกับดาบแบ่งครึ่ง ฟินได้ใช้มันในตอนที่เขาอยู่ในสนามต่อสู้ของไฟคิง เล่มที่ 7 Crystal Sword เป็นดาบที่ฟินเนี่ยจินตนาการขึ้นมาครับในตอน Mortal Folly เล่มที่ 8 Dungeon Sword เป็นดาบที่ฟินเนี่ยใช้ในตอน Dungeon เพื่อสู้กับลูกตาปีศาจแต่ก็ถูกละลายในไม่นาน เล่มที่ 9 City of Deep Side เป็นดาบคู่ที่ฟินเนี่ยขโมยมาครับในตอนที่เขาอยู่ภายในเมืองแห่งโจรโผล่ออกมาครั้งแรกและครั้งเดียวในตอน City of Thieves เล่มที่ 10 มีดสั้นสีเหลือง Yellow Dagger ฟินได้ไปพบกับมีดเล่มนี้ในบริเวณกังหันลมในตอน The Monster ซึ่งจากลักษณะภายนอกเนี่ยมันมีความคล้ายคลึงกับกริดอยู่มากเลยล่ะครับ เล่มที่ 11 Shark Sword Shark Sword นั้นปรากฏออกมาในตอน King Worm ฟินเนี่ยเขาได้จินตนาการดาบที่สามารถช่วยเขาระเบิดสร้างรูบนกำแพงได้ แต่ในขณะที่เขากำลังจินตนาการอยู่นั้น ฟินเนี่ยดันไปจินตนาการว่ามีฉลามจะกัดหน้าเขา มาเลยผสมปนเปกันครับจนกลายมาเป็นดาบ Shark Sword ขึ้นมา จุดสังเกตครับ crossguard ของ Shark Sword เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับดาบในโลโก้ของ The Adventure Time นะครับ เล่มที่ 12 Arm Sword Arm Sword เนี่ยเป็นดาบในจักรวาลที่ทั้งโลกเนี่ยไม่มีเวทมนต์แล้วก็ไม่มีสงครามนิวเคลียร์ ฟินได้ใช้ดาบติดแขนเล่มนี้นะครับเพื่อสู้กับ Destiny Gang แต่สุดท้ายเนี่ยดาบเล่มนี้ก็ได้ถูกทิ้งหายไป เล่มที่ 13 Lightning Sword มันเป็นดาบที่มีลักษณะคล้ายกับสายฟ้าครับ ฟินได้รับดาบเล่มนี้มาในตอน Dungeon Train เมื่อเขาสามารถจัดการกับสัตว์ประหลาดตัวแรกได้สำเร็จ แต่สุดท้ายดาบเล่มนี้เนี่ยก็ถูกทำลายโดยมดคริสตัล เล่มที่ 14 Stake Sword ดาบลิ่ม มันเป็นดาบที่ฟินเนี่ยได้เตรียมไว้เพื่อสู้กับแวมไพร์ครับในตอน Everything Stays นอกจากดาบที่ผมได้พูดไปมหาศาลนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีดาบที่ปรากฏอยู่ในหนังสือการ์ตูนด้วยนะครับ เช่น Blade of the Defender ที่ฟินเนี่ยเจอบนดวงจันทร์ซึ่งเป็นดาบที่สามารถยิงแสงเลเซอร์ออกมาได้ แต่ถ้าผู้ครอบครองเนี่ยถูกทำร้ายด้วยวิธีการใดก็ตามเลเซอร์มันก็จะไม่สามารถใช้งานได้ครับ อีกเล่มก็อย่างเช่น Blue Eye Sword หรือไม่ก็ Dimensional Sword ที่สร้างมาจากทุกธาตุในทุกมิติ เนื่องจากหนังสือการ์ตูนเนี่ยมันไม่ถือว่าเป็นจักรวาลหลักนะครับผมเลยเอามาแค่นี้แล้วกันครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับฟองสบู่ในตอนแรกที่ผมเล่าไปเนี่ยมันต้องเป็นทรงกลมใช่ไหมครับ แต่ฟองสบู่สี่มิติที่ฟินสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเป็นลูกบาศก์ครับที่เรียกว่า tesseract หรือว่า hypercube พูดง่ายๆเนี่ยมันก็คือทรงสี่เหลี่ยมที่อยู่ในรูปแบบ4มิติ ถ้าเป็นฟองสบู่ที่เป็นทรงกลม4มิติจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรแบบนี้ครับ เป็นทรงกลมที่อยู่ในรูปแบบ4มิติจริงๆ นั่นก็เป็นดาบส่วนใหญ่ที่ฟินเนี่ยได้ใช้ในเรื่อง The Adventure Time ครับสำหรับผมแล้ว Adventure Time เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมชอบไม่แพ้ Rick and Morty เลย แต่ Adventure Time นั้นจะมีความ soft กว่ามากเลยครับ ใครที่เคยดูแล้วแล้วอยากดูอีก หรือใครที่ฟังแล้วอยากไปดูเนี่ย The Adventure Time นั้นสามารถหาดูได้ทาง HBO Go นะครับ เป็นพากย์ไทยตั้งแต่ซีซั่นที่ 1 ยันตอนสุดท้ายเลย ใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ส่วนถ้าใครท่านใดมีตัวละครในดวงใจอยากให้ผมทำสรุปข้อมูลสไตล์ The Codex ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้ สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ